หนุ่มโอปป้า ท็อปแบรนด์แอมบาสเดอร์ เริ่มกันที่ฮยอนบิน ติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองจาก The Crash Landing on You ฮยอนบินเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ในขณะนี้ เขาชื่นชอบการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์ที่ไม่หวือหวา หรือแฟชั่นจ๋าจนเกินไป เข้ากับบุคลิกโดยรวมของเขา จีจางวุก นักแสดงจาก Backstreet Rookie และ Suspicious Partner คือแบรนด์แอมบาสเดอร์ชาวเกาหลีใต้ของ Calvin Klein ในปี สองพันยี่สิบ โดยก่อนหน้านี้ จีจางวุก ก็เคยเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของนาฬิกาแนววินเทจอย่าง Fossil มาก่อนในปี สองพันสิบเจ็ด คิมซูฮยุน ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการโฆษณา การเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้ากว่า สามสิบ รายการ สำหรับปีล่าสุด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Tommy Hilfiger รวมทั้ง Middle Asia แพคเซียวจุน Hello K-pop รายงานว่า นักแสดงเกาหลีใต้จาก Itaewon Class ได้เข้าร่วมในหนัง Marvel ได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของนาฬิกามงบลอง โดยก่อนหน้านั้น แพคเซียวจุนเคยถ่ายแบบให้ Calvin Klein และ Skechers ว่ากันว่าเฉพาะในปี สองพันสิบแปด เขาทำเงินจากงานโฆษณาเพียงอย่างเดียว ก็กวาดรายได้ หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลีดองวุก เจ้าของฉายาจอห์นนี่เดปแห่งเกาหลีใต้ ส่วนใหญ่จะยึดครองสินค้าหรูประเภทผลิตภัณฑ์ความงาม โดยภาพลักษณ์ที่ดูไฮโซของเขา ซึ่งแบรนด์ล่าสุดที่เข้ามาก็คือลาแมมอล ครีมบำรุงผิวไฮเอนด์ของสุภาพบุรุษ ยูอาห์อิน นักแสดงที่กำลังมาแรง ได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Burberry ร่วมกับกงฮโยจิน เมื่อปีที่ผ่านมา นัมจูฮยุค นักแสดงนำจากสตาร์ทอัพ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Dior Beauty เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ก็ได้ทำงานร่วมกับ Dior มาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Dior Men Asia คิมวูบิน เมื่อต้นปีที่ผ่านมานักแสดงอย่างคิมวูบิน ปรากฏตัวที่นิทรรศการ Soundmaker หลังจากได้รับแต่งตั้งให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของนาฬิกาสวิส แซแซเดกุด นอกจากนี้ย้อนไปในปี สองพันสิบสี่ เขายังเคยเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์ Giordano ร่วมกับแฟนสาวชินมินอา จุงวูซุง รุ่นใหญ่ไฟกระพริบที่เข้าวงการมาด้วยการเป็นนายแบบเช่นกัน ทำให้แบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Longines มีความเป็นธรรมชาติมากในการถ่ายแบบ ซึ่งนอกจากสินค้า commercial แล้ว จุงวูซุงยังเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ขององค์กรยูนิเซฟ กงยู สามีแห่งชาติที่แรงดีไม่มีตกจากบทบาทใหม่ใน Squid Game ทำให้กงยูกลายเป็นตัวเลือกสำหรับ Chanel เกาหลีใต้ ให้ถ่ายแบบสุด Exclusive สำหรับคอลเลกชันนาฬิกา เจ ทเวล ล่าสุด โดยก่อนหน้านี้กงยูเคยเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของลาแมเมื่อปีที่ผ่านมา